สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายคือคือทุกคน
เป็นยังค่ะมื้อนี้มีหยังค่ะ
วันนี้บอกคะ
อือฮะ
วันนี้มีไอ้มาเบิ่งฟุตบอลที่เก่า
มาเชียร์บอลคือเก่า เอ้า คือว่าทีมแพ้
เชียร์บ่
เอ้า คือว่า
เอากับเชียร์ทีมอื่น
เชียร์ทีมอื่น
เชียร์ทีม
เป็น
อีกอัน
อ่าอ่า
ชนะพี่น้อง
โอ้เป็นจั่งใดชนะว่าติ
เฮ้ย เป็นจังใดมาที่นี่
เชียร์ทีมอื่นจั่งค่อยอันนั้นติจั่งค่อย
ค่อยชนะแหม
ค่อยชนะว่าติ ทีมเจ้าของตกรอบ
ตกรอบเชียร์ทีมอื่น
อ๋อ อือฮึ
มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะกินค่ะบัดที่นี่สิกิน
กิน
กินได้ค่ะเด้อ
<laughs> ได้เวลากินแม่นหยังล่ะเนี่ย
อันนี้ของฝรั่งค่ะ
อันนี้ของฝรั่งโอ้ pork chop อือฮึ
pork chop ค่ะ
ว้าว
pork chop ค่ะ ของฝรั่ง
<clears throat> pork chop มีพายด้วย
มีพายด้วย
มีพายแล้วก็
มีไส้อั่วไส้กรอก หมูหวาน
ไส้อืมไส้อั่วไส้กรอกหมูหวานโอ
แล้วกำลังสิ้ตำบักถั่วนะบ่แม่นค่ะตำบักแตง
อืม ตำบักแตงกับข้าวเหนียวโอ้เป็นตาแซ่บอืม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติบใหญ่เลยมื้อนี้ติบน้อยอยู่พุ่น
อือฮึติบน้อยติบน้อยเดี๋ยวบ่อิ่ม
ติบน้อยเดี๋ยวว่าอี
<laughs> มื้อนี้ทีมชนะกินข้าวลง
ทีมคนทีมอื่นชนะ
<laughs> ทีมอื่นชนะ
กินข้าวลงหลาย
<laughs> โอ้เชียร์ทีมอื่นเชียร์ทีมอื่นยังค่อยคือติพี่ ทีมเจ้าของบ่คือว่าติอ่ะเดี๋ยวฝรั่งเพิ่นสิมากินข้าวแล้วค่ะพี่น้องบ่ว่าแต่คนไทยชื่นมื่นเด้พี่น้องฝรั่งก็ชื่นมื่นเด้มื้อนี้
ว่ากระตือมือเฮ้น้ำกันวืมวืม
<laughs> เชียร์เชียร์เชียร์นำกันเชียร์นำกันม่วนนำกันอยู่นี่แหล้วเนี่ยทั้ง
เชียร์ทีมอื่น เฮ้ตึมตึม
<laughs> ทั้งลังทั้งทั้งไทยเนี่ย
ทั้งลางทั้งไทยเลย
<laughs> ว่าติ
ทั้งลางทั้งไทย
อืมฮะเดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนซั้นน่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายมาเท่านี้แหละค่ะ <laughs> มาเชียร์บอลคือเก่าฮะกินข้าวนำกันวันนี้
กินข้าวน้ำกัน ค่ะพี่น้องเด้อซุปเปอร์โบว์
อีกทีมหนึ่งว่าซั่นมื้อนี้มีสองทีม มื้อนี้ มีสองทีมค่ะพี่น้องมื้อนี้
I put in there. อ๋อ sour cream and everything.
สองทีม ทีมใดชนะเข้าเล่น Super Bowl ค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิได้เชียร์ต่อเนาะพี่น้องเนาะคันซั้นก็เอามาลาพี่น้อง
บิว
ซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ